โอเคทุกคนวันนี้ผมเล่นเป็น Doom Carry นะครับ
โอเค
ไม่โดน
เออ มันระยะสั้นมาก
มันบล็อกคีย์ผมมาไปหนึ่งพี่ รอวานมาก่อน
โอเค พี่มีสองอะ
ผมยังดึงคลิปไม่ได้
เว็บหน้าก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเลี้ยงเลี้ยงคลิปไปก่อน แล้วผมอัพผมต้องอัพตีพิษก่อนไหมหรือเอางูเลยดีวะ
เอ่อเอาตีพิษก่อนตีพิษก่อน
First blood.
เรียบร้อยบน
เอาความเจ็บปวด
จริงๆอ่ะกะเอาตายได้เลยนะเนี่ย
ไม่ตายหรอกเราก็แค่ทำแค่นั้นแหละ แต่เราก็เลนแข็งอยู่นะ
ใช่เลยเราแข่ง ผมจะเล่นสไตล์ item เหมือนยี่สิบสามซาเวจเลยนะครับ
มันปากหวาดส้มเลยว่ะที่บล็อกคีป
เพราะว่า patch เนี้ย Doom ulti เขาปรับมาค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับ ถ้ามี scepter สามารถ Doom ใส่ตัวเองได้นะ ถ้า Doom ใส่อีกฝั่งแล้วก็จะเป็นวงอ่ะ ถ้าใครที่เข้ามาอยู่ในวงก็จะโดนโดนใบไปด้วย สามารถกด Doom ใส่ตัวเองได้แล้ว blink เข้าไปให้โดน skill อ่ะ อย่างนั้นก็ได้ การโดนเคาน์เตอร์โดย Octarine Core อะไรเอ้ยเออโลตัส พวกโลตัสพวกอะไรเงี้ย
หรือลิ เคนลิงเคนเออ
มันเอาไปเคาน์เตอร์ลิงเคนได้ด้วย Enigma กด Black King Bar ดูดอยู่เงี้ย Doom กด ulti แต่ตัวเองยัดแล้วก็เข้าไปอย่างเงี้ย
พี่ ตายปะผมไล่ได้แค่นั้นวะ พี่ตายด้วยพี่โดนคำสาปอ่ะ
แลกไปแลกไป ใช่ใช่ใช่ โอ้มันจามแรงว่ะ
อุ้ย
ไม่ทันละวิ่งไม่ทันละวิ่งไม่ทันละ เดี๋ยวรอพี่แฮนด์ออฟไม่ได้ละ
โอเค
ก็ได้ละ
ผมจะดึงคลิป พี่มี skill อะไรอยู่ที่เอามา
พี่ได้เซนทอร์มา stun
แต่ว่า stun ใหญ่
อืมใช่ใช่มันตันยาก ระยะมันรัศมีมันแคบมากเลย เดี๋ยวค่อยไปหาคลิปต้องมากิน
Killing spree.
แต่บนเอาเรื่องอยู่
ดีแล้ว
อาจจะไปเอาตัวลูกมันก็ได้เพราะว่ามันได้ต้านทานเพิ่มขึ้นด้วย จังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินดูในป่าก่อน
ผมทำไว้แค่นั้นแล้วพี่ ตัว ก็ยังดีแลกซับไป ออกได้ไหมนะพี่เฮ้ยแต่มันเจ็บนะน่ะ งูผมตีสโลว์อยู่ไม่ต้องไปแลกไม่ต้องไปแลก
burn mana มันไป ที่มียาอยู่ มันมี skill passive ด้วยไอ้ creep ป่าที่พี่ไปเอามาเนี่ย regen เลือดสองหน่วย ฟื้นฟู mana ดิเออ
Your middle tower is under attack.
เจ็บ ไม่โดน ไม่ตาย
จังหวะเมื่อกี้พี่นึกว่าพี่หกเว้ยพี่จะ Doom ใส่มันสักหน่อย slow พี่ได้พี่ไล่ต่อเลยพี่เอาเลยนะ
ไปเอามาอีกเวลแม่งสั้น
มันมันไม่เอาแล้วมันไม่เล่นละ ตายแล้วตายแล้วมันจะไปดีนาย
ใส่ไปเลยอ่ะ
เออมันจะดีนายพี่ว่าละ
มันดีนายปะหรือได้
อืมมันดีนายมันดีนาย มันยังไม่ได้ติดนะเว้ยระวังนะ
เออ เอออันตีมันลบผมได้นี่หว่า
แต่ว่ามันไม่มีมานาละ พี่ burn mana แล้ว
วัด
burn mana มันอีก
ไอ้นี่อย่างแรงเฉือนหน้า มันเน้นไอ้นี่ไว้พี่เน้นสอง
เห็นสับอ่ะนะ
เออเน้นกระแทกหัว เอามานาแล้วไปเอามาฝาก
อืมไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า
รอพี่มี Doom อ่ะเดี๋ยวอัดไอ้นี่เลย วิ่งออกวิ่งออก
Huskar D D going bot.
ที่โดนสาบอ่ะโอ้ฮัสก้ามา
เออมันสาพี่มันสาพี่
ดอนเราปะเนี่ย
ดอเราดอเรา
ไม่รอด
ไม่มันโดดมาแค่นั้นปะ
Ano naka-cancel?
มันโดนขัดเหรอ
อ่ะตัวไม่มา
มันโดนขัดเหรอ
Basagin mo na lang ito.
Killing spree!
เออน่าจะโดนขัด
Double kill! The enemy's middle tower is toast.
Puta dito pala.
เพื่อนจังหวะเมื่อกี้มันไม่ทันจริงๆเพื่อนกูต้องวิ่งออกมาเยอะ
มันไม่มีหรอ เหรอ
เดซเซอร์อยู่
มาผมห้าวิรอ เบี้ยวอย่าง
เป็นการดูมที่ไม่ค่อยคุ้มเลย มากันเยอะเลย
มีหรือหมาหมด
มันทำไมวะน่ะมันไม่ได้แล้วพี่ดูมไปแล้ว
ฟาร์ม
Your top tower is on fire.
Baka warded.
Radiant structures are
ไม่แน่ใจมันก็ระวังเหมือนของมันเหมือนกันนะแต่ฆ่าไม่ได้หรอกมันมีเซนทอร์วอลเลนเนอร์ก็นาตีให้ พี่ขอฟาร์มหาแบ็คคิงกัน
ฟาร์มหาจุดแอบวาดอยู่
Ay,
งูมันทำให้สโมกแตกปะ
ไม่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 
Sa B K B agad. Centaur. Dito. Can you T eh, wala na palang to.
เยอะเยอะเยอะ
B K B na yun doon.
ให้รูน
Hmm.
เล่นได้นะ
งูทั้งวันนะกู เลมีนะบ้างแล้ว อยากทราบ
ไม่ได้ถอยถอยถอย
โอเค มันแบ็คคิงไม่รู้เซนทอร์
เออถ้าพี่ใบ้ก่อนมันก็กดไม่ได้ งั้นก็ฟาร์มไปเรื่อยแล้วกัน หาบงหาบิงไป
The enemy's bottom tower has gone down in flames.
Go back, go back.
เอาให้ได้
Sa
Dominating.
ไป ผมยัดอันติใส่ไอ้ วิดด็อกแม่งไปเลย
Sa na
สวยสวยสวย พี่ ก็ ulti ใส่ไอ้นี่เหมือนกัน
Force lang natin forty.
เดซเซลเหมือนกัน
Walang forty boy.
The enemy's bottom tower is toast.
โอเค พี่รีแป๊บ item ชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นซีวากาศนะครับ เอามาตัดเลือด ความจริงอะทำ scepter ก่อน
ชิว่าก่อนก็ดี
อืม ตัวแท้งมันเยอะ
ตัดเลือด
แต่ Shadow Fiend มันเล่นสายตีอีกตัวอยู่อะมันมี damage ช่วยอยู่ ไม่น่ามีปัญหาหรอก ถึงจะเล่น Doom เป็น carry แต่ยังไงผมก็ต้องเล่นเป็นตัวชนข้างหน้าอยู่ดี fight ข้างหน้าอยู่ดี แต่คงจะไม่ใช่ Doom แบบมั่วซั่วฮะ ผมกลัวคิดว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาน่าจะทำโลมาฆ่าเราแหละกันเราด้วย กลัวโดน Doom ตัวเองแล้วต้องวิ่งออกอะ อย่างนั้นเนี่ยเสียฟอร์มเลยนะ
เออ
Mega kill.
อะไร
Own it.
Sumakto. Frozen na ata. Ay ba?
ต้องกลางได้ปะเพื่อนชวนเอา อาร์ เอส อะ อาร์ เอส ก็ได้ไปดับเบิลฝั่งงูทั้งวันเลยวะ
Ay, yaman mo din pala.
พี่ให้มันเก็บนะพี่ไม่เก็บ
Roshan has fallen to the Radiant.
Ano? <laughs> B K B first build naman. Okay, ito. Gago, laki.
Dominating.
เจ้าฟรีอ่ะ
Mega kill. Unstoppable. Triple kill.
Oh, pangit pala.
พี่ไปไล่หลังวะโทษวะ
Your bottom tower is burning.
สมอง
โซนไหนบน
ไม่รู้เพื่อนจะสมอง
บนหรือล่างเอาสักที่
Sakto, walang buhay.
รอล่าง นี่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 มาครับมาก่อน
Killing spree.
พี่เอกด้าเซนทอยมาเลยวะเจอกูจะดูมให้แต่ซับมันเกิดไวมากเลย
เดี๋ยวบอล
แป๊บเดียวเอง <laughs>
วางงูเดียวกูมึงยาวฮัทง่ายเหรอมันมีแบ็คคิงนะเพื่อนว่าเบิร์ดไม่ตายแต่แบ็คคิงก็เรียบร้อย
Oh, meron.
โอเค โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปดันคีบล่างแป๊บ
Gago, Aghanims na. Parang ano,
มา แล้ว
hindi ka makakagalaw sa ult, sa ult niya. Parang duel. Oo. Nag-set na.
ปล่อยไปปล่อยไป
ต้องหาฮัตก้าวะ
Uy, gago.
นั่นน่ะมามันมีแบ็คคิง
มันจะมาปะ
Patay na.
เฮ้ยหลัง
Pasok pa.
Your bottom tower is dominating.
ปิด passive ด้วยเหรอวะ
The enemy's middle tower has fallen.
ฮัตก้าไง skill ตีไวมันอะ
Time for some trailblazing.
มันนับเป็น passive ป่ะวะน่าจะนับนะ
Dire structures.
นับพี่นับพี่
เออ
เลือดน้อยตีเร็ว
แต่เมื่อกี้พี่เห็นมันไม่ตีเลยนะมันตีช้ามากเลยนะ
Radiant structures are fortified.
เลือดมันเยอะอยู่ป่ะ
ไม่แน่ใจ
Enemy's middle tower burned to the ground.
Hindi yata kaya.
Enemy's middle barracks have the enemy's middle barracks went down in flames.
โลป่ะ
โดเราเพิ่งตีไปนนท์
Hindi ko alam.
เปิดมาแล้ว
Out muna ata. Wait na lang din.
ตอนนี้เริ่มคุยมั่วซั่วแล้วเริ่มง่วงแล้วอันไหนเป็นไหนพูดไปเรื่อย
ง่วง
เอออยากนอนในใจก็อยากเล่นสักตาก่อนนอน
เฮ้ย
Nandun. Oscar lang.
Go na lang ba? Kaya lang. Askar, askar.
Dire's courier. Mega kill. Double kill.
อืมตายไป
Trap such affairs are beyond
วาร์ปไปแล้วโลเกิดยังวะไม่รู้อะ
เดี๋ยวฉันไปดันล่างให้ คือพี่ไม่มีมานาเว้ยพี่มานาหมดเลยอะ
เกิดแล้วเกิดแล้วโลเกิดแล้วโลเกิดแล้วโล ไปรีแล้วนะเลคิง
ไม่มีเกิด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 
ยังไม่ยังไม่เสีย นึกว่าเสียไปแล้ว
ของดี
ออกถีบมันหนีก่อนเลย
ฟอร์ตา ปะ
Meron na ako.
เออเผื่อไว้ถีบเข้าแวนตีเลย
อ้าวไอ้หนุ่มมึงสะกิดกูเองนะ
Benta mo na lang.
เป็นทอมานะพี่
พี เค บี พี่มีอยู่
Roshan has fallen to the Radiant.
อะไรให้กูเอาฉาบเหรอ
ใช่ใช่ใช่นนท์เก็บชาร์จไป
โอเคกูดากี่วิวะ
ทาเลนยี่สิบเรามาแล้ว
ดันต่อ
ใบลดคูดาวลงอันติ
Ang lambot niyan.
เพื่อนซอยยับ
Gago. Ilaw. Meron ng disarm.
ตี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 
โอ้
ชิงทั้งวัน
The enemy's bottom tower has fallen. Dire's structures are fortified.
Gago, naka-altab ako.
เนี่ย
นั่นแหละโฟกัสกูสวย
Gago, nag-madness din.
Double kill.
เพื่อมันเอาเรื่องอย่างวะ
Pwede na yan.
มันน่าจะถอยนะพี่ว่า มันอุตส่าห์ buyback มันไม่น่าไปบวก กูก็ไม่น่าไปยืนซ้อนมัน
ไม่ได้กูจะปักแม่ง
นอเบกกูก็บิวเป็น carry อีกตัววะเนี่ย นี่มันทีม full damage เลยนี่หว่า แป๊บนึงนะขอขอนี่แป๊บนึง เพราะถ้าพี่ได้ rune นะเนี่ยมาปุ๊บพี่จะเปรี้ยวแล้วพี่ก็จะ
ตาย
ห้าวตีนขึ้นมาอีกสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเพิ่งกดแพ้
Pag pumasok wala yung astar. Yan, wala.
อยู่แดนติไว้
เล่นพี่วะ โอ้โหทั้งไฟทั้งพิษกูจะตายให้ได้เลยวะ
Killing spree!
มันก็ไปตีลาโซ่มันอยู่ลาโซ่มันไอ้นี่
Puta, namatay ako. Hindi, hindi, hindi yun.
มันซื้อหมดเลยอ่ะ
เออใช่มันซื้อมันซื้อ
ครับ
มันซื้อสอง
Okay lang yan. Napaasim ako dun.
เดี๋ยวล่าง
เพื่อมันต้องมีลิงเคนนะ เอ่อ มาไม่ครบนะถ้าจะเล่นน่าจะเล่นได้เหรอ
Radiant structures are fortified.
ฮัตก้ากำลังมา นนถอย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 ฮัตก้ามาฮัตก้าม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 า
เลือดโล
Dominate.
Sa ingat, ingat ata.
Double kill.
May great.
Mega kill. Dominating.
เกิดละ
Triple kill.
ยัดหัวมันดิ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยไอ้เลเซอร์อยู่ข้างบน
Nag-blame yan. Hindi sa taas.
โอ้ไม่ทัน
อุ้ยดูมทิ้งไว้หน่อย
Hindi niya na ano yung...
เออพี่พลาดเองอะ รอก็ได้รอก็ได้
โลมี
มันบอกว่าให้รอรอไอเอสอะ
ปล่อยงูนะ
ดันคลิปสูงๆพอ
Ayoko na.
Ah, di ako makagalaw.
พี่ไล่หลังพี่ไล่หลัง ตาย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 
Wicked sick.
ข้างหลังมันยังอยู่
Double kill. Mega kill.
Kaya pa.
รอสับ
May regen sa bot. May regen, may regen.
รีเจนข้างล่างพี่
โอเค
Sige, ano.
มันมันโดนโฟกัสเหรอวะเมื่อกี้
ใช่ลิเวอร์พูลโดนตลอด
พี่จะได้นี่ละ Refresher ละ
Hindi ako nakapag B K B.
พี่กด Doom ใส่ให้แล้วนะ แล้วพี่ก็ไปไล่ตัวข้างหลังต่อ มากูสองอันตีอะ
May Roshan na
ยังไงอาร์เอฟ
ไปเลยไปเลยรอเพื่อนอะ มามึงได้ออกจากไฟพร้อมกันแน่สองคนกูพูดแค่นี้แหละ กูจะ Doom แล้ววิ่ง Doom แล้ววิ่งเลยไม่ต้องเล่น
Kay Beno at sa'yo pwede rin. Kaso ang tagal ng patak niya. Pangit minsan. Hindi, yung, yung ads niyan.
ใครถืออะ
แล้วฟีนไม่เอาเหรอ
แท็กไปเลยไม่เอาพี่แมวพี่แมว
อ๋อโอเค
Parang nagda-sila at
Roshan has fallen to the Radiant.
เอาไปเอาไปไปเอาไป พี่ไม่เก็บพี่ไม่เก็บ
อาทิตย์
ang tagal ata pumatak.
เอาเลย กูไม่เอาเออ
Immortality.
Sino si Doom?
ใครจะมาขึ้นทำไมตรงกลางไม่อยากจะรู้จริง
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดันคลิปเข้าแล้ววิ่งไปตีได้มั้งพี่ว่านะ
Top na lang ah.
ๆเอางั้นใช่ไหม
Tulak na to.
อืมน่าอย่างนั้น
ได้วะ
Tara.
อุ้ยตกใจ
O, dito na tayo.
มันต้องมีคนไปดันคลิปมาเดี๋ยวไปดันให้
Pwede, madum lang Huskar. Pwede na.
พี่ว่าหลังๆอ่ะพี่มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว
Wala pala akong buyback.
พี่ต้องให้เพื่อนเก็บไปเลยเพราะว่า damage น่าจะอยู่กับเพื่อนมากกว่าหลังๆอ่ะมันมาเมื่อกี้แวบๆตัวนี้ฮัตก้าอยู่นู่นวะเฮ้ยล่างได้นะทั้งนั้นนะ
Dito na lahat. T P yung ah. May Wigay nandyan.
บิงกูดาวใจเย็นเดี๋ยวพี่เข้าตายหนึ่งตายหนึ่ง
The enemy's bottom barracks
เลย
กูกูนี่กูดูไม่สองตัวเลยเมื่อกี้ <laughs> กูไล่ดูมเดซเซลต่อด้วย
The enemy's middle tower is gone.
จี จี
Ito, lima na.
The enemy's middle tower is toast. Killing spree!
Lalo na
Radiant victory!
จี จี
sa ano niya. Dito.